ทำใครอย่างไรต้องรับผลประมาณนั้น แต่คนที่ให้ผล อาจไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรอย่างที่คิด ความเชื่อเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรจะเป็นประมาณว่า ถ้าเคยฆ่าใครไว้ วิญญาณเขาจะติดตามมาถึงชาตินี้ ถ้าเคยลักทรัพย์ใครมา วิญญาณเขาจะคอยตามทวง หรือสร้างชะตาร้ายๆให้ขาดทุนขาดทรัพย์เป็นต้น ความเข้าใจผิดๆนี้ไม่ตรงกับธรรมชาติความจริง ไม่เป็นพุทธ แต่อาจล้างความเข้าใจผิดได้ เพียงด้วยการอ่านพระไตรปิฎกและสังเกตข้อเท็จจริงต่างๆ เช่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า โทษสถานเบาแห่งปาณาติบาตเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ จะเป็นผู้มีอายุสั้น เป็นผู้มีโรคมาก ซึ่งอันนี้อยู่ใน DNA ตั้งแต่ก่อนเกิด กายนั่นแหละถูกกรรมออกแบบให้เป็นโรคมาก กรรมนั่นแหละ ออกแบบให้มีชะตาขาดก่อนวัยอันควร ตัวอย่างที่มีมาส่วนหนึ่งในพระไตรปิฎก เช่นเดียรถีจ้างกลุ่มโจรมาทุบตีพระโมคคัลลาจนกายแหลก ในอรรถกถากล่าวว่าเป็นเพราะกรรมเก่าที่ฆ่าพ่อแม่ตัวเองด้วยการทุบตี พ่อแม่ไม่ได้กลับมาเกิดเป็นเดียรถีไม่ได้กลับมาเกิดในกลุ่มโจร แต่กรรมเก่าดลใจให้เดียรถีจ้างกลุ่มโจรมาทุบตี หรือที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าโทษสถานเบาแห่งอทินนาทาน เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์จะอดอยากยากจนไม่ได้สิ่งที่ปรารถนา ทำการค้าก็พินาศ แม้มีทรัพย์ก็สาบสูญเพราะไฟเพราะน้ำเพราะแผ่นดินไหวเพราะลมพายุเพราะราชภัยหรือโจรภัยเป็นต้น ซึ่งก็คงไม่มีวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนเก่งขนาดบันดาลทำให้แผ่นดินไหวได้ เมื่อต้องชดใช้กรรม หลักธรรมชาติมักหาตัวตายตัวแทนมาให้ ซึ่งก็คือคนที่มาทำให้เราเจ็บใจนี่เอง และเขาทำเราอย่างไร เขาก็ต้องไปรับผลอย่างนั้นด้วย ส่วนเราจะผูกเวรกับเขาต่อหรือไม่ อันนี้เป็นสิทธิ์ของเราที่จะเลือก การทำความเข้าใจไว้ให้ถูกสำคัญมาก กายใจนี้แหละเครื่องลงโทษตนเอง กายใจนี้แหละเครื่องประหารตนเอง กายใจนี้แหละเจ้ากรรมนายเวรของจริง เมื่อทำไว้ในใจถูก พอเจริญสติจนเกิดสมาธิ ก็จะรู้แจ้งเห็นจริงตามนั้น เจ้ากรรมนายเวรที่คอยตามหลังต้อยๆถ้าจะมีก็เป็นกรณีที่รู้ได้ชัดเจน เช่นเด็กเข้าท้องมาแล้วเราไปเอาออก เขาตามมาเข้าฝัน หรือมีคนเห็นเป็นนิมิตเด็กยืนข้างๆอันนั้นเป็นเพราะสายใยกรรมที่ผูกกับเขายังไม่ขาด แม้ตัดเขาออกไปจากตัวแล้วแต่กรรมยังผูกไว้ไม่ให้ห่างไปจากชีวิตเป็นต้น แต่ถ้าถูกทักว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเดินตามตัวมาทวงหนี้อย่างโน้นอย่างนี้ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคงไม่ใช่ คงเห็นอะไรบางอย่างผิดไป หรือเห็นนิมิตกรรม แต่ตีความเป็นเจ้ากรรมนายเวร การเวียนว่ายตายเกิดเป็นอนันตชาตินั้นเราผูกเวรผูกกรรมไว้กับใครต่อใครนับไม่ถ้วน ถ้าอยากอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรจริงๆ ก็ให้อภัยคนที่ทำให้เจ็บใจตรงหน้านี่แหละ อันนี้เห็นได้จับต้องได้ ไม่ต้องอาศัยคนตาทิพย์ที่ไหนมาบอก แต่หากทำความเข้าใจไว้ผิด เราอาจคิดทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มองไม่เห็น แต่กลับเจ็บแค้นลงมือต่อเวรต่อกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรที่เห็นได้จับต้องได้ตรงหน้าไปเสียนั่น